สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดสตาร์ทนะครับ ขอพูดใกล้ๆก่อนนะ เพราะว่า GoPro มีปัญหาครับ GoPro มีปัญหาตัวการ์ดนะครับ ก็เลยต้อง ใช้มือถือนะ งานนี้จะลองใช้มือถือถ่ายดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดแค่ไหนนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนะ ตอนนี้อยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วครับ จริงๆตามสตาร์ทกำหนดเวลาคือ 4:30 นะครับ แต่คนมาก คนเยอะมากนะครับ ก็เลย
โชคดีครับโชคดีทุกคนครับโชคดีนะครับ
ข้างหน้าก็เป็นพี่ตังนะครับ เราก็ อาศัยไปโผล่ในกล้องพี่ตังมา แวบๆน้อยๆ ตอนนี้ผ่านไป 1.6 กิโลครับ ก็อยู่ตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เดี๋ยวอาจจะ ค่อยไปถ่ายในบรรยากาศงานแล้วกันนะ ถ่ายจากมือถือนะครับอันนี้ไม่ค่อยชัดเนาะ จุดให้น้ำครับ จุดให้น้ำ2 กิโลนะ1.95 กิโลครับ เป็นจุดให้น้ำจุดแรก กอกกับพี่ตังไปอยู่นะครับ พี่ตังวันนี้มีคอนเทนต์อะไรพิเศษไหมครับ
ไม่มีวันนี้ไม่มี
สนุกอ้าวได้เลยครับ ครับผม
เดี๋ยวติดไปเลย โอ้ย
เกือบไป
ต่อ
โอเค ดีนะมี
อะไรจะบันเทิงขนาดนี้นี่ขนาดวิ่งช้านะเนี่ย
วันนี้ เป็นเกียรติมากครับมี pacer ส่วนตัว pacer ส่วนตัวบอกไปไปก่อนไป
ไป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 
ไปครับไปไปไป เนาะ มีพี่ตังเกาะไปด้วยกันพี่ตังบอกว่าจะอาสาพาไปส่งตาเบิร์ดนะครับ แล้วเดี๋ยว
ไม่รู้อยู่ไหน ออกไปก่อนแล้วนำไปเยอะ
เพราะจุดเราใช้เวลาตอนจุดสตาร์ทประมาณ7 นาทีนะมั้ง 7-8 นาทีอ่ะนานมากเพราะว่าคนเยอะมากนะครับ
สะพานผ่านฟ้าดีมาก
โอเค ตอนนี้ผ่านไป2 กิโลแล้ว เดี๋ยวเรา มากันใหม่นะครับ ไม่มี GoPro ครับวันนี้ นี้เจอเพื่อนครับ ไม่ใช่เพื่อนในแฟนเพจนะครับเพื่อนจริงๆครับนี่ เพื่อนสมัย มัธยมต้นนะ <laughs> วันนี้กะจบเท่าไหร่ครับมึง
ตามหา90อยู่
ตามหา90มันใช้เวลาออกกว่าจะออกจากจุดสตาร์ทอะผมว่ามี 7-8 นาทีนะ เพราะงั้น ตามหา90ใช่ไหม ผ่านไป4 กิโลนะครับตอนนี้ เราอยู่บน กลางสะพานพระราม8พอดีนะ4 กิโลนะครับนี่ สะพานพระราม8เนาะ ก็ จะเป็นเจอจุดให้น้ำอยู่ตรงบริเวณกลางสะพานพอดีครับก่อนที่จะ ไปต่อแล้วก็กลับตัวนะ ภาพเสียงย้ำอีกทีนะครับถ้าไม่ชัด อันนี้ถ่ายจากมือถือนะ เพราะว่า GoPro เมม ไม่มีเมมนะครับโอเค ก็ชมบรรยากาศก่อน โอเค ก็จะเป็นจุดให้น้ำนะครับ ผ่านมาได้6 กิโลแล้วครับตอนนี้ ก็กลับมาอยู่บนกลางสะพานพระราม8เหมือนเดิมนะครับ เดินก่อนนะ เดินก่อนวันนี้ไม่มีเป้าหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า มาสนุกเหมือนเดิม เสียดายอย่างเดียวครับวันนี้ก็คือแบบไม่ได้มี การ์ดมา SD นะก็เลยฝาก GoPro ไว้ที่บูธแพนนั่นเองนะ ก็ใช้วิธี มือถือเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะเดินอีกสัก200 เมตรก่อนครับ ข้างหน้าจะเป็นทาง พอเป็นทางลาดลงก็จะ วิ่งนะครับใช้แรงโน้มถ่วงให้เป็นประโยชน์นั่นเอง ตอนนี้ผ่านกม.8 ครับก็บริเวณ เรียกว่าอะไรโลหะปราสาทเนาะถนนลาดดำเนินนะครับ เป็นจุดให้น้ำอีกหนึ่งจุดนะครับที่กม.8 เนาะ ยังไม่ได้รับเกลือแร่เลยนะเพราะว่าเขาเทไม่ทันนะครับเราก็เอาแต่น้ำแหละ เนาะ ครับตอนนี้เป็นทางตรงสุดท้ายแล้วล่ะ อีกประมาณ400เมตรนะ คลิปนี้น่าจะไม่ถึง10นาทีได้มั้งเนี่ยเพราะว่า GoPro มีปัญหา ไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาที่เจ้าของ GoPro นี่แหละคือ ลืมเมมให้ป้าเอ้ย ก็จะเป็น พระบรมมหาราชวังนะครับ วันนี้มากับ Pan X Speed Carbon นะครับ Pan X Speed Carbon เดี๋ยว จบ กรุงเทพมาราธอนครั้งนี้เดี๋ยวผมจะ ทำรีวิวคู่นี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำรีวิวคู่นี้ให้อีกรอบนะ X Speed Carbon นะโอเค แล้วก็แน่นอนมาครบชุดนะเสื้อยังสวยอะ่ะ ขอบคุณนะครับนี่ ขอบคุณแพนด้วยนะครับเสื้อเขา ลายสวยจริงนะ นี่กางเกงก็แพน กางเกงก็แพนนะ ถุงเท้ายังแพนเลย แพนทั้งตัวนะครับใส่แพนแสนเพลินวันนี้ คลิปเสียดายมากนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวจะวิ่งละอีกประมาณ 200-300 เมตรสุดท้ายนะครับโอเค เจอกันที่เส้นชัยครับอ้าว นั่นมันช่องพี่ตังดีกว่า นี่นะครับเป็นเต็นท์ รับเหรียญนะ แถวยาวเหยียดเลยเพราะคนเยอะครับขอบคุณครับ นี่แหละ ไฮไลท์ของงานนี้นะ เหรียญสวย เดี๋ยวคล้องแกะคล้องเลยนะครับ ดูคนก่อน คนเยอะจริงดราม่าเยอะ บ่นเยอะด่าเยอะแต่คนก็เยอะอย่างนี้ทุกปีก็มากันเนาะ
37878 37884 37 37928 ท่านเตรียมตัวนะคะ GM มาด้วยค่ะ
เวลาวันนี้ก็ ยังไม่ได้ดูเลยครับเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะ ผลประกอบการวันนี้ครับ เดินเดินวิ่งวิ่ง ตึงน่องตึงขา นอนไม่พอไปไง ข้ออ้าง 38 ข้อ ก็จบที่ประมาณ1ชั่วโมง18ครับ เพจ738เนาะ ก็โอเคครับ กับการที่ หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ได้มาร่วมสนุกกับทางแพนนะครับบูธแพนอยู่ข้างหน้านี้เองนะบูธแพนเนี่ยนะ บูธแพนเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเสียงหรือภาพมันอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่า ถ้าดูตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ได้มีเมนอ้าวสวัสดีครับพี่ ได้ครับ ลืมเอา GoPro sorry ลืมเอา GoPro มาสวัสดีครับ ทักทายหน่อย
สวัสดีครับ ติดตามอยู่นะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่ได้เอา GoPro มา ก็เลยต้องเป็นสภาพนี้ครับนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดู บูธผู้สนับสนุนหลักของเราหน่อยนะครับ ก็คือแพนนะครับ นี่ ผมยังชอบเสื้ออยู่นะ ส่วนรีวิว X Speed Carbon เดี๋ยวอาจจะต้องเอาอีกรอบนะ อาจจะต้องเอาอีกรอบครับ โอเคนะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับ แฟนๆทุกท่านด้วยที่แบบ คลิปวิดีโออาจจะไม่ได้มี หรือว่ามาแบบนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอโทษแฟน เอ้ย ขอโทษแพนไทยแลนด์นะครับ ตั้งใจมาทำคอนเทนต์ให้ทั้งหมดนี้เลยนะ ทั้งชุดนี้เลย เนาะแต่ว่า โอ้ยความสะเพร่านะครับ ความสะเพร่าที่ไม่ได้เตรียมพร้อมมีการ์ดสำรองมาก็เลย ไม่ได้ถ่ายมาสักเท่าไหร่นะครับ ใช้เป็นกล้องมือถือถ่ายก็เลยได้มาประมาณนี้นะ ยังไงเดี๋ยวก็ แก้มือในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้อย่างที่บอกครับ ไปโผล่ในช่องของพี่ตังช่องของตะเบิร์ดแป๊บๆหนึ่งนะ ก็ ฝากไปติดตามดูก็ได้ครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณแพน Running Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเสื้อผ้าสวยๆนะครับ กางเกงดีๆนะครับถุงเท้ารวมไปถึงรองเท้าแพน X Speed Carbon ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปถ่ายรูปก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ